ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Mugen kamen rider ปะทะอนิเมะ ซึ่งที่เราจะจะเล่นก็คือนี่เลยโอมาจิโอ แต่จะเอาโอมาจิโอนี่มาสู้กับคิริโตะจากเรื่อง Sword Art Online จะว่ายังไงก็ตาม มาอิจิโกะโอเคว่านี่อาจารย์โจซาบารุ แต่ว่า เดี๋ยวเราไปถึงตรงหน้าด่าน Ready Fight เริ่มได้ ฉันคือโอมาจิโอคิริโตะนั่นเหรอ จงตายซะ เฮ้ย ตายซะ จงตายไปซะเถอะ พลังของโอมาจิโอทำอะไรไม่ได้หรอก แกจะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกคิริโตะ พวกแกอะ อย่าฝึกไม่เพียงพอแล้วสิ พวกแกอะ แกไม่มีหรอกนะ เฮ้ย ยังไม่ยอมหรอกนะ การหลบอิจิโกะจัดการมัน มา พลังของโอมาจิโอ จมหายไปซะเถอะ จมหายไปไม่เห็นแม้แต่นิดเดียว มา final สอง มาอีกท่าหนึ่ง จมหยุดเวลา ตายซะ เฮ้ย เฮ้ย จมตายไปซะเถอะอิจิโกะจัดการมัน ถ้าไม่ตาย พลังของโอมาจิโอ เจอนี่ซะ พลังเด็กของนายต่างหาก จมหายไปซะเถอะ นี่แน่ จมหายไม่แม้แต่แต่ครั้งเดียว ตายซะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหมันเจ็บ ตายซะ แกจะเอาชนะฉันไม่ได้ของโอมาจิโอ เดี๋ยวเราจะตัดไปถึงต่อสู้มาได้เจอกับเบคิต้าเบคิต้านั่นเหรอแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจมหายไปซะ จมหายไปซะเถอะ มาอิจิโกะจัดการมัน มา อย่ายุ่ง จมมานี่ซะ จมหยุดเวลา พลังของโอมาจิโอ มานี่เบคิต้า ยัว มาดิจะสู้เหรอสู้กับฉันไม่ได้หรอกแกพลังของโอมาจิโอ เจอนี่ซะ พลังของฉันจะพอเกิด แกสู้กับฉันไม่ได้หรอก มาเจอกับปุรุโตะ มาปุรุโตะนั่นเลย นายที่เข้าดูอนิเมะสินะ ฉันจะเอาชนะได้นั่นเลยไม่มีทางสำหรับ มาอิจิโกะ มา มาดิบุรุโตะ มานี่ซะ จมไปหาซะเถอะ มานี่เลย เจอนี่ซะพลังของโอมาจิว เจอนี่นี่หนึ่งสองสามแล้วก็โดน เจอดิซะพลังของโอมาจิว และยังไม่จบ ท่านี้ท่าสุดท้าย แกจะเอาชนะฉันไม่ได้หรอก ฉันคือโอมาจิว อ่าได้เจอกับอาจารย์โจซาบรุ มาอาจารย์โจโจ แต่ว่าวันนี้ฉันจะการล้างแค้นของนาย แต่แต่นายอ่ะมีพลังของฉันเหรอ โจมหายไปซะ อิจิโกะ ฝากด้วย เจอดิซะ โจมหายไปซะเถอะ มามามา มานี่ พลังของอูมาจิว มานี่ นี่แน่ จมหายไปซะ คิดว่าจะหยุดฉันโอมาจิวไม่ได้หรอก ก็ประมาณนี้ แต่ว่ายังลุกเหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไร ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วย ไม่อย่างนั้นน่ะ ผมจะแปลเป็นโอมาจิวให้ได้ สำหรับคลิปนี้ ค่อยเจอกันใหม่